ก็ ตั้งแต่ที่แบบรู้จักกันมาก็รู้สึกว่า พวกพี่เขาก็ แบบ อดทนดีค่ะ ที่แบบสามารถอยู่แล้วก็ ทนมาได้ถึงม หก ค่ะ
เดินไป ด้วยกันดีไหม เดินไปคนเดียวมันเหงา กลางวันต้องฝันอยู่กับเงา กลางคืนต้องเหงาอยู่กับฟ้า
สัมมาสิกขาไม่เคยเงียบเหงาอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบพอขาดพี่เขาไปมันก็เลยดูเงียบเหมือนป่าช้าอะไรนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ฝ่าฟันสุดขอบฟ้า
ก็ รู้สึกว่า ยังไม่อยากให้พี่เขาออกนะครับ อยู่ต่อนานๆก็ได้ครับ
มีคนช่วย
ไม่ต้องออกครับ
กำลังใจ
ขอให้สอบตกครับ
วันไหนที่ว่าฟ้าสวย เราช่วยแบ่งความสุขสันต์ วันใด พายุพัดขวางกัน กอดคอร่วมกันเดินลุย เดินไป
ออกไปข้างนอกก็
ด้วยกัน ดีไหม
อยากฝากพี่เขาว่า
เส้น
กินเนื้อสัตว์ได้ก็ดีครับ
ยาวไกล
เอ้ยกินมังสวิรัติได้ก็ดีครับ
หากมี
ก็อยากจะบอกว่า พี่ทั้งหมดของรุ่นพี่ม หก ไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิง เขา รับหน้าที่ได้ดีครับ แล้ว เป็นพี่ที่ดีด้วยครับ คำว่าจะทิ้งน้องนี่ก็ หายากจากพี่เขานะครับ อยู่กันมา หนึ่งปีแล้ว ผม หนึ่ง หนึ่งปีของผมที่อยู่มสองเห็นเขาได้อยู่มหก เพราะว่า เขาจะใช้ผมเขาก็ ไม่ใช่จะใช้แบบเห็นแก่ตัว เขาจะใช้ในด้านที่ ช่วยเหลือ แต่ความรู้สึกของผมแสดงต่อเขาก็คือ บางทีผมเฉยๆ หรือว่า ทำเป็นไม่สนใจ เพราะว่า ผมไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร แต่ ผลที่ได้จากเขาอ่ะ เขาช่วย เหลือผมมาก ทำให้ผมขึ้นมสองได้
ไกลสุดความฝัน หากมีเธอร่วมร่วมฝ่าฟัน ก็จะถึงปลายฝัน ด้วยดี
คุณเขา ทะเลและสายน้ำเปรียบเหมือนความผูกพันอันยิ่งใหญ่ ความลำบากผลักดันให้ก้าวไป เก็บมันไว้เป็นกำลังใจให้เธอ ทุกคนดังสายน้ำไหลรวมเป็น ทะเล ที่กว้างใหญ่ ถึงจะจากกันไกล แต่ดวงใจ ยึดมั่นดังคุณเขา วันเวลา ช่วยพาร่วมชีวิต ผูกเป็นมิตรฟันเกลียวแน่นแฟ้นเกินกว่า จะบรรยายความในให้ออกมา มากเกินกว่าแผ่นฟ้ามาขีดเขียน แต่วันนี้ถึงวันลาจากฝากความทรงจำเก่าๆเก็บไว้ในใจทุกวัน เวลา หากเธอท้อแท้ผิดหวังจงกลับมา ให้สัญญา เวลาไม่เปลี่ยนใจฉัน
ก็ประทับใจในด้านที่เขา รักน้องครับ
รู้สึกว่าประทับใจในตัวรุ่นพี่ที่คอยบอกคอยสอน ให้ทำทุกอย่างเป็นค่ะ
รู้สึก ชื่นชอบแล้วก็ประทับใจพวกพี่เลยที่พวกพี่เนี่ยเป็นตัวของตัวเองดีค่ะรู้รู้สึกว่ามันดูอบอุ่นน่ารักดีค่ะ
แต่ วันนี้ถึงวันลาจากฝากความทรงจำเก่าๆเก็บไว้ในใจทุกวัน เวลา หากเธอท้อแท้ผิดหวังจงกลับมา ให้สัญญา เวลาไม่เปลี่ยนใจฉัน ให้สัญญา ว่าใจจะไม่ลืมเธอ ไม่ว่าจะอยู่หรือพี่จะต้องไป ก็ขอให้น้องพี่มีสุขสันต์แต่อย่าลืมหน้าที่ที่สำคัญ ที่เรานั้นควรทำอย่างตั้งใจ นั่นก็คือรักษาศีลห้า อาจดูว่าธรรมดาใช่ไหม แต่มันมีค่ากับชีวิตมากมาย ให้เราได้ฝึกฝืนใจตัวเอง เพราะว่ามันทำให้เราแกร่ง พอมีแรงที่จะก้าวต่อไป เสียสละและพร้อมยอมอภัย ให้กับคนที่เราคิดชิงชัง เพลงเพลงนี้จากใจพี่ให้น้อง พี่ขอร้องใช้เพียงฟังเท่านั้น หากว่าใคร ทำได้ก็มีวัน ถึงความฝันที่เราได้ตั้งใจ จงไปให้ถึงมัน เพราะว่ามันทำให้เราแกร่ง พอมีแรงที่จะก้าวต่อไป เสียสละและพร้อมยอมอภัย ให้กับคนที่เราคิดชิงชัง เพลงเพลงนี้จากใจพี่ให้น้อง พี่ขอร้องใช้เพียงฟังเท่านั้น หากว่าใคร ทำได้ก็มีวัน ถึงความฝันที่เราได้ตั้งใจ จงไปให้ถึงมัน ช้าช้าช้า จงไปให้ถึงมัน
โบกมือลา เสียงเพลงครวญมาต้องลาแล้วเพื่อน กี่ปีจะลับเลือน ฝากเพลงมาย้ำเตือน หวนให้ จากกันไกล แม้เพียงร่างกายแต่ใจชิดใกล้ เมื่อใจเราซึ้งใจ ร่วมทางไม่ร้างไกล หมายมัน คุณเขาไม่อาจขวางสายทางเที่ยงธรรมได้ ความหวังยังพริ้งพราย เก่าตายมีไม่เสริม ชีวิตที่ผ่านพบมีลบย่อมมีเพิ่ม ขอเพียงให้เหมือนเดิม กำลังใจ อย่าอาวรณ์ รักเราไม่คลอนคลางแคลงแนงนาย ให้รักเราละลาย กระจายในพ้องชนผู้ทุกทนตลอดกาล
ผมอยากจะบอกว่าขอบคุณมากๆครับที่ ดูแลผม ผมจะจบม หนึ่งแล้วพี่เขาก็จะจบม หกแล้วครับ ก็มันก็คงเป็นวัฏจักรอย่างนี้ไปอะฮะ ซึ่งผมก็อยากจะขอบคุณมากครับที่พี่เป็นตัวอย่างที่ดีให้ผมกับเพื่อนๆมาโดยตลอดครับ ขอบคุณครับ
คุณเขาไม่อาจขวางสายทางเที่ยงธรรมได้ ความหวังยังพริ้งพราย เก่าตายมีไม่เสริม ชีวิตที่ผ่านพบมีลบย่อมมีเพิ่มขอเพียงให้เหมือนเดิม กำลังใจ ขอเพียงให้เหมือนเดิม กำลังใจ อย่าอาวรณ์ รักเราไม่คลอนคลางแคลงแนงนาย ให้รักเราละลาย กระจายในพ้องชนผู้ทุกทนตลอดกาล ให้รักเราละลาย กระจายในพ้องชนผู้ทุกทนตลอดกาล